สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับกับช่อง YouTube 365 ศาสตร์เสริมชีวิตครับวันนี้จะมาพูดถึงดวงชะตาท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงวันที่ 6 ถึง 12 ธันวาคม 2560 ครับมารับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับจุดเด่นนะฮะต้องบอกว่าจุดเด่นนะครับของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้ต้องบอกเป็นเรื่องของงานครับอาจจะมีการติดต่อนะครับสื่อสารมีงานอาจจะมีการร่วมไม้ร่วมมือมีหุ้นส่วนใหม่ๆนะครับหรือมีการร่วมมือร่วมใจกันในเรื่องของการทำงานหรือมีแนวคิดในการบริหารจัดการงานที่ทำให้เกิดเครดิตเกิดความน่าเชื่อถือนะครับช่วงนี้งานค่อนข้างมีทิศทางในการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมากเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารนะครับอันนี้จะค่อนข้างชัดเจนนะครับการเรียนการศึกษาด้วยนะครับส่วนแนวคิดช่วงนี้นะครับเหมือนแบบมีความตั้งใจอย่างมากเลยครับที่อยากให้ชีวิตนั้นประสบความสำเร็จอยากให้ครอบครัวประสบความสำเร็จอยากแก้ไขปัญหาที่มันรู้สึกติดขัดขัดข้องเกิดความไม่สบายหรือการที่อนาคตที่ตั้งใจไว้กำลังเกิดอุปสรรคอยากให้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ก็จะเข้าไปบู๊เข้าไปลุยเข้าไปแก้ไขมันก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่จะเข้าไปแก้ไขแต่ว่าการที่เข้าไปแก้ไขช่วงนี้ต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของการปะทะหรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของคำพูดหรือแนวคิดนั่นเองนะครับส่วนเรื่องที่ตั้งใจทำทั้งหมดในช่วงนี้นะครับก็บอกว่าเหตุผลมาดีแล้วมาถูกทางแล้วทุกอย่างดีหมดแล้วแต่พอเริ่มลงมือทำจริงๆอาจจะเกิดความลังเลได้นะครับอาจจะเรียกว่าลังเลจากสิ่งแวดล้อมลังเลจากเพื่อนจากคนรอบข้างอะไรต่างๆเหล่านี้หรือจากครอบครัวเองนะฮะทำให้การเริ่มต้นนั้นไม่เป็นไปตามที่คิดได้ 100% แต่ถามว่าถ้าใครเริ่มแล้วถือว่าดีครับไปสักครึ่งทางนะฮะอาจจะมีการชะลอตัวแต่ถ้าใครยังไม่เริ่มโอกาสเริ่มก็จะน้อยเพราะว่าเขาเรียกว่ามีความลังเลค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินค่อนข้างติดขัดนะครับมันจะเป็นการเงินที่ค่อนข้างเหมือนแบบค่อนข้างฟิกนะครับแล้วก็ขยับไม่ค่อยออกนะฮะแล้วความฟิกและขยับไม่ออกนั้นมันมาจากรายจ่ายที่หนีไม่ออกเลยดิ้นไม่ได้นะครับเอาเป็นไปได้ช่วงนี้นะครับรายจ่ายหรือการเงินส่วนใหญ่ในช่วงนี้ทั้งหมดพึงระมัดระวังไว้ให้ดีนะครับอย่าเพิ่งใช้เงินเกินตัวอย่าเพิ่งใช้เงินในอนาคตนะครับอย่ามองว่าการเงินตอนนี้ชัวร์ๆอยู่แล้วเราจะได้ชัวร์ๆต่อไปนะครับบางทีอะไรที่มันแน่นอนอาจจะเกิดความไม่แน่นอนในสัปดาห์นี้นะครับพึงระมัดระวังไว้ให้ดีมากๆนะครับเรื่องของสุขภาพช่วงนี้พึงระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายนะครับท่านที่มีอายุเยอะระวังเรื่องโรคไตนะฮะน้ำในหูไม่เท่ากันเจ็บคอนะครับส่วนท่านที่มีอายุน้อยๆนะครับพึงระมัดระวังเรื่องของ อวัยวะเพศนะฮะโดยเฉพาะเพศหญิงเรื่องของระบบภายในสตรีทั้งหลายพึงระมัดระวังด้วยนะครับ เรื่องของความรักท่านยังโสดอยู่ช่วงนี้แม่เสน่ห์ของท่านอาจสร้างปัญหาได้นะครับปัญหาพอเข้ามาแล้วแก้ไม่ตกซะด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นไปได้นะครับท่านเองก็อย่าหว่านเสน่ห์หรือใครหว่านเสน่ห์ใส่ท่านก็อย่าเพิ่งไปหลงนะครับมันจะมีอาการแบบ แม่มันมีเข้ามาฮะมันมีเข้ามามันมีเสน่ห์มันตอบยากนะครับแต่ระวังไอ้ปัญหาที่คุณไปหว่านไว้เนี่ยมันจะย้อนกลับมาหาคุณในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับและสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้นะครับดีมากปรึกษาหารือกันดีมีความคิดเอาใจใส่กันดีนะครับร่วมมือกันดีคิดไปในทิศทางเดียวกันที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับในเรื่องของครอบครัวช่วงนี้ถ้ามีโอกาสพากันไปทานอาหารหรือถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ที่บ้านนะครับพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานอาหารสักนิดนึงนะครับจะเป็นบารมีเสริมให้กับตัวเองมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภนะครับ ท่านที่ชอบเรื่องโชคลาภช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าแม่โชคลาภของท่านนั้น ยังมีความปรารถนาพัวพันอยู่เลยนะครับแต่ว่ามันยังเกิดเกิดดับดับยังไม่ค่อยแน่นอนมากเท่าไหร่นะครับก็อย่าเพิ่งไปปักใจกับมัน 100% ส่วนท่านที่ชอบเรื่องของการลงทุนช่วงนี้นะครับดีในช่วงต้นนะครับแต่แผ่วในช่วงปลายเพราะฉะนั้นใครที่จะลงทุนช่วงนี้ถ้าช่วงไหนดีแล้วนะครับก็รีบกอบโกยความดีนั้นเช่นช่วงนี้ถ้าลงทุนแล้วพอร์ตมันเขียวนะครับแล้วมีจังหวะที่ดีในการขายก็ขายเลยนะครับอย่าถือไว้ยาวมากนะครับเดี๋ยวจากดีมันจะกลายเป็นชะลอตัวนะครับมันก็จะไม่เป็นไปได้ดังใจกรณีที่คนที่ลงทุนช่วงสั้นๆแต่สำหรับคนที่ลงทุนช่วงยาวๆนะครับมีแนวโน้มดีแล้วนะครับก็อาจจะถือได้ยาวนะครับอาจจะดีแล้วก็มีการชะลอตัวอาจจะไม่วิ่งอย่างที่คิดนะครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะเราลงทุนแบบระยะยาวนะครับแล้วเกณฑ์ภาพรวมนะครับช่วงนี้เสน่ห์มาแรงนะครับจะทำอะไรระวังนะครับอาจจะโดนจ้องจับผิดได้นะครับโดยเฉพาะนะครับกับเรื่องของครอบครัวสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วนะครับทำอะไรให้อยู่ในกฎเกณฑ์เงื่อนไขเข้าไว้นะครับจะได้ไม่มีปัญหานี่ก็เป็นเกณฑ์ภาพรวมดวงชะตาท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงวันที่6ถึง12 ธันวาคม 2560 ครับฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับส่วนท่านใดอยากถามคำถามสดๆติดตามได้ที่เพจ 365 ศาสตร์เสริมชีวิตครับไลฟ์ทุกวันพฤหัสเวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.โดยประมาณครับแล้วพบกับผลวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ